สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ช่องสายหาสาระนะครับ ก่อนอื่นนี่ก็ฝากกดไลค์แล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำช่องต่อไปนะครับ แล้วก็ฝากกดสั่นกระดิ่งนะครับ เวลามีคลิปมาใหม่เนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนนะครับ สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ช่องสายหาสาระนะครับ วันนี้มาแนะนำแอปหาเงินออนไลน์นะครับ ถอนเข้า True Money Wallet นะครับแอปนี้เนี่ยมีชื่อว่า Bucksify นะครับถ้าเราไปหาใน Play Store เนี่ยมันจะไม่เจอนะครับ อันนี้เนี่ยผมโหลดมาจากเว็บไซต์นะครับ แล้วก็ติดตั้งมาหน้าหลักอีกทีหนึ่งนะอ่ะตอนนี้เนี่ยคะแนนมีอยู่ที่ สามหมื่น คะแนนแล้วนะครับหนึ่งร้อยเอ้ยหนึ่งอ่าหนึ่งหมื่น คะแนนเท่ากับหนึ่งดอลลาร์นะครับ ก็ประมาณนี้เลย ในส่วนของตัวนี้นะครับผมเล่นมาหนึ่งปีกว่านะสำหรับแอปนี้นะครับ แล้วก็ Daily Bonus ตรงนี้นะครับเนี่ย คือมันจะสุ่มนะอ่าสูงสุดผมจะได้สูงสุดต่อวันเนี่ยก็คือ หนึ่งพันสี่ร้อยสอง นะครับ แต่ว่าไม่ได้เยอะถึงขนาดนั้นหรอก ส่วนใหญ่ได้ สี่ห้าร้อย แหละ แล้วก็โบนัสเวลาผมทำแบบสอบถามผ่านเนี่ยได้ หกสิบ กับเอ้ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ประมาณนี้เลย วันนี้เนี่ยทำปิวไปน่าจะหลายชุดนะ อ่ะ นอกนั้นปิวทั้งหมดเลยนะครับ อ่ะ มาดูในส่วนของวันนี้นะครับ คะแนนที่ผมได้ สี่พันสองร้อยสี่สิบสาม คะแนนนะครับ ก็มี level up ด้วยนะ ตัวนี้เนี่ย ของ BitLab ปิวไป ห้า ชุดนะครับ อ่ะ ปิวไป ห้า ชุดเลยนะครับ ก็มีประมาณนี้ มี level up นะครับของ อ่า เมื่อวานครับจาก เก้าสิบสาม เป็น เก้าสิบสี่ นะ ทำแบบสอบถามผ่านนะครับ ของวันนี้เนี่ยก็ของ BitLab นะครับ มัน หนึ่งพัน กว่าคะแนนนี่แหละ แต่ว่าบวก หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็น สองพันหกร้อย คะแนนนะครับ ก็ตามนี้ ในส่วนของ Daily Reward นะครับ Daily Bonus เนี่ย มันสุ่ม อ่ะ ได้ เจ็ดร้อยสี่สิบสาม นะครับ อ่ะ ก็ถือว่าได้เยอะอยู่นะ ก็ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของการเชิญเพื่อนนะครับ ตัวนี้เนี่ยได้วันนี้เนี่ยได้ หนึ่งร้อยหกสิบหก คะแนนนะ โอเค มาดูในส่วนของการรับคะแนนนะครับ อันนี้เนี่ยรับทุกชั่วโมงนะครับ สามารถรับได้ ของผมมันจะสุ่มก็คือ สิบ ไปถึง หกสิบ นะครับ ก็ตามนี้เลย แล้วก็กดรับทุกชั่วโมงไป แล้วก็เช็คอินประจำวันนะครับ อ่ะ ก็ตามนี้ ในส่วนของตัวนี้เนี่ยมันอัปเดตมาใหม่นะ มันมีการตรวจสอบนะครับ มันให้คลิกสองรอบนะครับ อ่ะ ตัวนี้เนี่ยแล้วก็มันให้เลือกเครื่องดื่มเย็นๆนะครับ อ่ะ ก็คลิกไปพวกที่เป็นน้ำแข็ง อ่ะ เย็นๆ อ่ะ เรียบร้อย แล้วก็กด Claim Now นะครับ ก็สุ่มไปว่าจะได้เท่าไหร่ อ่ะ ได้ สิบเก้า นะ อ่ะ ทีนี้มาดูในส่วนของแบบสอบถามนะครับ ที่ผมทำ ผมแนะนำทุก แทบจะทุกคลิปเลยนะครับ ผมทำ BitLab นะ BitLab แล้วก็ อ่า Monlix นะครับ ก็ตามนี้เลย โอเค เดี๋ยวลองคลิก BitLab นิดนึง อ่ะ มีอันนึงนะ เดี๋ยวผมคลิกไว้ก่อน เผื่อได้ทำนะครับ ถ้าผ่านตัวนี้เนี่ย หกร้อยเก้าสิบ คะแนนนะครับ ถ้าปิวเนี่ยก็จะได้ สามสิบเอ็ด คะแนนนะ อ่ะ ดูก่อนว่าจะได้ทำไหมเนี่ย อ่ะ ปิวแล้วนะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเราได้คะแนนนะ อ่ะ เขาให้มา สามสิบเอ็ด คะแนนนะครับ บวกกับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ผมก็จะได้เป็น ห้าสิบ คะแนนนะครับ อ่ะ ก็ตามนี้เลย ทำแบบสอบถามช่วงนี้ อืม ปิวบ่อยนะ แต่ว่ามีมาก็โอเคนะครับ เนี่ย ถ้าผมทำอีกเจ็ด อีกสามแบบสอบถาม ก็จะได้คะแนนเพิ่มอีก สองร้อย นะครับ ก็ประมาณนี้ ทีนี้มาดูในส่วนของเรทการถอนนะครับ ก็มาดูในส่วนของ withdraw นะครับ อ่ะ มันมีให้เลือกในส่วนของ สอง ตัวนะครับ มี Cryptocurrency แล้วก็ Gift Card นะครับ อ่ะ เดี๋ยวดูในส่วนของ Cryptocurrency นะครับ มีทั้งหมดนะ ตั้งแต่ Bitcoin Litecoin นะครับ Dogecoin อ่ะ Digital Byte นะครับ อืม แต่ว่าตัวนี้เนี่ยไม่มี K ครับนะ อ่ะ มาดูในส่วนของ Gift Card นะครับ มีเติมเงินมือถือนะครับ มีแค่ค่ายเดียวนะครับ จะเป็นของ เอ เอฟ Underscore นะครับ ตัวนี้เนี่ยผมถอนอย่างเดียวนะครับ ก็คือเข้า True Money Wallet นะครับ ถอนขั้นต่ำที่ หนึ่งร้อย บาทนะ อ่ะ ตอนนี้เนี่ยเรทคะแนนอยู่ที่ สองหมื่นหกพันสองร้อยห้าสิบ คะแนนนะครับ อ่ะ ผมก็กดเลือกถอนไป อ่ะ สองรอบที่แล้วเนี่ยผมถอนเข้า เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร ถอน ถอน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ แต่ว่ารอบนี้ถอน อ่ะ หนึ่งร้อย บาทแล้วกันนะ ในส่วนของการก่อนะครับ มันก็ใส่ หก นำหน้านะครับ แล้วก็ใส่ ศูนย์แปด ปกติได้เลยนะครับ ก็ตามนี้ อ่ะ ก็กดยืนยันนะครับ ไอ้ตัวเขียวๆตรงนี้นะ ช่วงนี้อาจจะทำคลิป อ่า Bucksify ค่อนข้างบ่อยนะครับ เพราะว่าผมถอนตัวนี้เนี่ยแทบจะเป็นหลักเลยนะครับ อ่ะ ก็ถอนไป ก็รอคะแนนเข้าอีกทีหนึ่งนะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของประวัติการถอน อ่ะ เดี๋ยวดูก่อน อ่ะ เข้า detail กัน แล้วก็ดูในส่วนของ withdraw history นะครับ ก็คลิกเข้าไปรอบนี้น่าจะถอนครั้งที่ สามสิบสอง นะ อ่ะ ครั้งที่ สามสิบสอง นะครับ สองครั้งที่แล้วเนี่ยผมถอนครั้งละ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ก็ตามนี้เลย เดือนนี้เนี่ยผมถอนไปทั้งหมด สาม ครั้งนะครับ อ่ะ ครั้งนี้เนี่ยเป็นครั้งที่สี่นะ สี่ วีคที่แล้ว อ๋อ ไม่ใช่ อันนี้ของเดือน อันนี้ของเดือนที่แล้วนะครับ อ่ะ แปลว่าเดือนนี้เนี่ยผมถอนไปครั้งที่สามนะครับ อ่ะ ถอนไปสามครั้ง อ่ะ สองครั้งล่าสุดก็คือครั้งละหนึ่งร้อยห้าสิบนะ ก็เป็นสามร้อยบาทนะครับ ครั้งนี้อีกหนึ่งร้อยเนี่ย ก็จะเป็นสี่ร้อยบาทนะครับ สำหรับเดือนนี้ ก็ประมาณนี้เลย ตัวนี้เนี่ยมีในส่วนของการเชิญเพื่อนนะครับ เชิญเพื่อนเนี่ยผมจะได้จากเพื่อนๆเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเพื่อนทำแบบสอบถามผ่านนะ ผมจะได้ สิบเปอร์เซ็นต์ มันจะรีเซ็ตให้ตอน เจ็ดโมงเช้านะครับ ก็ตามนี้เลย อ่ะ มีเพื่อนสมัครต่อผมทั้งหมดอยู่ที่ เอ่อ หกร้อยสี่ คนนะครับ ได้คะแนนทั้งหมดนะครับ ที่เพื่อนๆสมัครต่อผม หนึ่งปีครึ่งนะ ก็ได้ หนึ่งแสนเก้าพัน กว่าคะแนนนะครับ คิดเป็นเงินเนี่ย ก็ สามร้อย กว่าบาทเลยนะครับ ใช่ไหม อ่ะ สามร้อย กว่าบาทประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าเยอะนะ ในส่วนของที่ผมถอนเองนะครับ สามสิบสอง ครั้งนะครับ คิดเป็นเงินก็คือ สามพันสามร้อย อ่ะ สามพันสามร้อย บาทนะครับ ก็แปลว่าที่ผมหาได้เองก็ สองพันเก้าร้อย นะครับ ก็ประมาณนี้ ก็ช่วยให้เราได้ อ่า เร็วขึ้นนะครับ หรือว่าเพื่อนๆเนี่ยจะสมัคร อ่า สอง ไอ ดี นะครับ แต่ว่าแนะนำให้เล่นคนละเครื่องนะ แล้วก็ อ่า สมัครต่อ ไอ ดี ของตัวเองนะครับ มันจะได้คะแนนเพิ่มขึ้นเร็วขึ้นนะครับ ในส่วนของตัวนี้เนี่ยผมก็มี สอง ไอ ดี นะครับ เอาไว้เล่นให้เพื่อนดูเหมือนกันนะครับ อันนี้เนี่ยผมเลเวล สามสิบเก้า ละ เล่นตั้งแต่สมัครวันที่ เจ็ด พฤษภาคมนะครับ นี่ก็ ห้า เดือนละ อ่ะ เจ็ด พฤษภาคม เลเวล สามสิบเก้า แล้วนะ อ่า เจ็ด พฤษภาคมนะครับเนี่ย ก็คือตัวนี้นะครับ เลเวล สามสิบเก้า แล้วนะครับ ถอนไป สี่ ครั้ง อ่ะ น่าจะประมาณ สี่ ครั้งนี่แหละ โอเค ก็ประมาณนี้ ในส่วนวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ